ไอ้นี่จะบอก
ข้อยได้ถิ่มอีแป๋วคันอยู่กับอีแป๋วข้อยได้ถิ่มเด้อ
เอาของคู่กันเนาะ
ถ้าเอาแต่ตำบักหุ่ง
เขาบอกแล้วว่าสีปลาแดกยายนี่มันสิบ่แซ่บข้อยเห็นมัน
ของนี่ก็ของธรรมชาติ มื้อนี้มันบ่เบิ่งทรงบ่คือแล้ว
เอาอ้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 า
ข้อยเห็น ข้อยเห็นบางเที่ยงนี่เด็กน้อยมันหาซื้อมากิน
คำใหญ่ๆไปเลย อ่ะเออสารวะ
เอ้าได้โจกไปนั่นหยัง
ตำบักหุ่งของก็มาแหม
ข้อยเลยว่า
ข้าวปุ้นมันเป็นหยังมันโทษเจ้าบ่
หืม เจ้าเดียวกันแล้วน้ำปลาแดกแล้วไงแล้วต้มน้ำปลาแดกไหมมันไม่นัว
แล้วคือบ่จำสูตรเขาไว้โลดสูตรที่เฮากินตอนนั้นแม่นเลย
เราก็จำอยู่แต่ที่ข่อยว่าหั่นล่ะคันเราเขาในเมืองเราสิได้ปลาแดกแซ่บ
อีนายหนึ่ง อีนายหนึ่งตำโคกละสามพันน่ะแหมมันก็โพดเด้อ
แล้วมันโคกใหญ่น้องก็ได้อยู่ล่ะ
อันยายเพิ่งพันล้านน่ะนะ
เออโคกละสามพันไอ้แซ่บนัวน่ะ
อันเขาเจ้าตำ
ก็สามพันตัวโคกเขาทอโอ่งหน่อยพุ่น
เออ
บัดนี้ก็ตักคนละห้าร้อยสี่ร้อยอิหยังประมาณนี้นะ
โอ่ง เออแม่นแล้วมีปูมีกุ้งมีหยังเนาะเขาคนใส่หั่นเนาะ
เออ ทอโอ่งหน่อยพุ่นเนาะ
เขาบ่ตำเด้เขาก็คนคนคนยำบักหุ่ง
อืม
บักพริกเขาว่าแม่นสวนหนึ่งพุ่นเนาะ
ยำบักหุ่ง
เออแม่น
บักพริกแห้งซะบัดนี้
เออบักพริกแห้ง
พริกแห้งละ
อืม
มันแซ่บกุ้งเทละกิจักกิโลหั่น
เผ็ด
ข่อยตำ
ปูจักกิโลเอาไปทำไม
บัดนี้เขาก็ตำแบบ
แม่นบ่ล่ะเขาก็เจอแบบนั้นล่ะ
เขายำบักหุ่ง
เขาว่าสิแวะบ้านเขาที่เขาอยากผัวเขาอยู่หั่นข่อยบ่แวะเขาสิแวะไปเอาปลาแซลมอนมาตำ
จ้ะ เออเราเราว่าโอ้ยเด็กบ่มีปลาแซลมอนบ่
มื้อคืนเขาว่าเขาสิเอิ้นเจ้าอยู่มื้อคืนน่ะผัวเจ้ามา
เห็นบ่มันเฮ็ดผมทรงนั้นยายติ๋ว
เจ๊
มื้อคืน
เจ๊แล้วกันยัง
ยายติ๋ว
เราต้องซื้อมากินเถอะ
มีไผนะ
มันเฮ็ดผมทรงนั้นหน้ามันยังอ่อนลง
เพราะไอ้แป๊บไอ้แป๊บเราพายายมา
เจ๊อืม
อืมพายายมาเยี่ยม
เลยหันหลังมาดูล่ะ
พายายมาเยี่ยมบ้าน
นั่นเห็นบ่น่ะ
มื้อเช้าซะเอาใดเอา
สวยอยู่เด้ล่ะงามเด้ล่ะเออได้งามแล้ว
เออเห็นได้รีดออกไปนี่
รีดแต่เพราะงามๆ
งาม
เอองามๆ
นี่ล่ะเพราะว่าอย่ามัน
เออเอาพ่อบ่ให้มัน
ก็ดีกว่าบ่รีด
พ่อบ่ให้มันสีมันโดนเด้
อืม รีดเพราะว่า
เบิ่งหน้ามันก็อ่อนลงตั้งบักหลายดีกว่าทรงเก่าดีกว่ามันมัดไว้นะ
เปล่าหลาย
เมื่อคืนนี่ยายเสียกีฬาไปบ่ได้ดอกเออกีฬา
มันว่า เขาก็เสียกีฬาหั่นล่ะ
จบแล้วบ่แม่นติ
วันเลยจบแล้ว
พวกข่อยก็มักหลายเสียอยู่หั่นล่ะ
เออ
เสียกีฬาโอ้ยเสียกีฬาบักคักไปแล้ว
จบแล้ว ให้ใส่กันอยู่
ก็พวกพี่โต่งเสีย
<laughs> ชนะเขาอะ
พวกข่อยกันบ่มีเมนูหยังดอกมีแต่ปลาแซลมอนกับอันหอย
ปลาแซลมอนตำบ่โอ้แซลมอนจิ้มใส่บักอันนี้ซื้อ
บ่มีอันบักพริก จิ้มนะอืม
เอาไปเปิดเพลงไหมค่ะ
จิ้มใส่บักขึ้นจมูก
หอยนางรม
อ๋อบ่เจียม
อืมพออยากกินหอยนางรมเลยบอกซื้อหอยนางรมมาสู่ข้อยกิน
เรื่องได้มาบ่สุดบ่
ของแมคโครล่ะ
อืม
บ่ค่อยสด
บักหอยน้อยใหญ่เนาะ
โอ้เขาคือว่าอย่าอีเรื่อง
หอยนางรมมันหน่อยๆแหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาคือเร็วแท้บ่มีคน
ไปเลยถ่ายนะถ่ายลงแล้วอย่าถ่ายแบบนี้
ถ่ายแบบใด
หันหลังมันมาจังซี่
หันไปหาเจ้าหั่นบ่
หันมานี่หันมานี่หันมาหาตำบักหุ่งจ่ายเงินเขาก่อน
ป๊าดตำบักหุ่งอิหยังก็แซ่บบ่ล้ำบ่เหลือ
มันได้เพิ่งได้หน่อยๆนึง มันเพิ่งได้สอง
เสียงมันเข้าบ่นี่ยาย
เอาละ
ได้ล่ะ
เขาเสียงมันเข้าในโทรศัพท์บ่นี่
เขาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาอย่าว่าไปเถอะเว้าโลด
บ่
เว้าหยังเว้าบ่ได้เว้าคือบ่เป็นหยังดอก
เว้าโลดเอิ้นเพิ่นขึ้นมากินนำกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อ
กดไลค์กดแชร์ค่ะบ่ได้กินหยังดอกกินแต่บักถั่วกับตำบักหุ่งโอ้ย
สี่สิบบาท อะตัวเพิ่น
อนาถาขนาดเลยมึงหนังแม่
เบียร์ก็บ่ได้กินกินแต่น้ำมันนั่นน่ะใครเบิ่งได้ขนาดน้ำกิน
อย่าปากไม่ใช่นะ
นี่เด
น้ำสิง้
กับขวดน้ำปลานี่ล่ะ
ขวดน้ำปลาน้ำสิงนั่นน่ะ
เออ
ให้มันได้จักเจ็ดนาทีแปดนาทีไง
เกาเหลาก็บ่ปรุงบ่บ่นั่นมาบ่เอาจานมาอั่นกับช้อนมายายติ๋วแหน่
แต่ว่าแก้วเฮาล่ะไปเอาถ้วยกันเด้อ
เอากีฬากำลังสิเริ่มบัดนี้นะเต้นอาราบิกเต้นอาราบิกเด้อ
กีฬาอีหยัง โอ้
เออ
บ่ระเบียกแล้วแต่มื้อเช้าหันได้อาบน้ำ
เอามา เอ๊ะเดี๋ยวเอากล้องเราไปเอาเลขกันนะ
เอาไหม โอ้ผัดว่าเขาบ่ให้เอาบ่แม่นบ่โอ้เขายังทายดีตัวใน YouTube
เออ เห็นบอกเอาบึ้งบึ้งในหัวเนาะ
อืม
ถ้าไปสั่ง
หาลำโพง
โอ้ เอาอีกแล้วเสียงแรง
มันมาเพียงกับเขาบ่ได้ขนาดนี้โอ้เขาบ่ตายหัวหามันดอกเขาบ่ได้
เขาก็สงวนลิขสิทธิ์เขา เขาก็ฟ้องเขาตาย
โอ้ยอหย่างกับบ่ได้กับปิดมันซะเขาสั่น
ห้วยบ่ได้แล้วเนาะหาเว้า บ่ได้แต่แนวได้
จะจะไปเอาใส่แล้วเนาะ
เออ
พ่อแนวสิพ่อแนวม่วนอื่น
บ่แล้วคันซั่นก็ไปเอา
รายการอันนั้น
บ่ได้ดอกยาก
คันซั่นก็ลงของช่อง
นะแม่ รายการอาหารน่ะเขายังเปิดเนาะเขายังมาเพลงเอ่อเพลงใหม่เจริญพลละเขาก็ยังเขาก็เปิดรายการประกอบอาหารได้สื่อได้ล่ะ
บ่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 ได้ มันเขา
ได้แต่ก็ว่าไป
เขาฟ้องมาหลายแล้ว
ฟ้องกันเสีย
เขาปิดช่องมาหลายแล้ว
จะจะปิดแล้ว